มณีมายาAudiobooks ภูมิใจเสนอ แสนร้ายซ่อนรัก นิยายเสียงหนึ่งในจักรวาลของเหมราช เรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวของคนสนิทของอาแสน ซึ่งก็คือพี่โอ๊ตนั่นเอง และเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะครบรส บู๊ล้างผลาญกันตั้งแต่ต้นจนจบ รับรองว่าสนุกแน่นอน และเรื่องนี้มีวางจำหน่ายฉบับเต็มที่เว็บเมพมาร์เก็ตแล้วนะคะมณีฝากแฟนๆเข้าไปอุดหนุนด้วยนะ แต่หากแฟนๆที่ไม่สะดวกเข้าไปดาวน์โหลด ก็สามารถรอรับฟังได้ที่ YouTube Channel ของมณีได้เลย มณีจะลงให้ตั้งแต่ต้นจนจบ แต่ก่อนอื่นมณีฝากแฟนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของมณีด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับฟังแสนร้ายซ่อนรักกันได้เลยค่ะ
ขอต้อนรับสู่เหมราช
แสนร้ายซ่อนรักตอนที่2เวลาเดียวกันนั้นปิ่นงามก็ลงมาจนถึงชั้นล่างและกำลังจะเข้าครัวทว่ามีกลุ่มสามสาวผู้ช่วยเชฟเดินมาขวางเอาไว้พร้อมกับเชิดหน้าเล็กน้อยยักคิ้วนิดหน่อยเหมือนจะหาเรื่องเสียอย่างนั้น ขอโทษค่ะงามขอทางค่ะปิ่นงามบอกอย่างสุภาพพิชยาจึงเปิดทางให้เดินทว่าจังหวะที่ปิ่นงามเดินผ่านพิชยาก็แทรกขึ้น สายมูเหรอเราอ่ะมีของดีอะไรถึงได้มีแต่คนยกหางสาลิกาลิ้นทองหรือว่ามหาเมตตาสำนักไหนคุณพีทหมายถึงงามเหรอคะ ปิ่นงามเชิดหน้าขึ้นและถามแต่ไม่ได้หันไปมอง ฉันหมายถึงแกนั่นแหละฉันจะได้ไปทำบ้างหัวหน้าหรือว่าเจ้านายจะได้รักจะได้หลงพูดไม่พูดเปล่าแต่พิชยากลับเดินมาประชิดตัวงามไม่ได้ไปทำอะไรที่ไหนทั้งนั้นงามแค่ตั้งใจทำงานตั้งใจรับคำสั่งประจบสอพรนะสิไม่ว่าเชฟมาเป็นคนสนิทท่านปกติเชฟไม่ไว้ใจให้ใครนำอาหารขึ้นไปให้ท่านประธานนอกจากทำเองแล้วก็มีพนักงานไปด้วยแล้วเชฟก็ไม่สอนด้วยแต่เธอนี่สงสัยอยู่ว่าใช้มารยาอะไร ฉันว่าคุณตั้งใจทำงานทำหน้าที่ของตัวเองมันอย่างที่เชฟบอกจะดีกว่านะคะนั่นแหละค่ะเชฟถึงจะไว้ใจไม่ต้องมาสอนฉันอยู่มาก่อนแกแล้วนี่แกหาว่าฉันไม่ตั้งใจทำงานเหรอ ไม่ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเอง ปิ่นงามเสริมขึ้นเพิ่งมาได้แค่2 เดือนกว่าดูซิทำอะไรได้บ้างได้จับงานใหญ่ทั้งนั้นเอ๊ะหรือว่าใช้ความใส่ซื่อฉอล้อผู้บริหารแถมได้ผู้บริหารตัวบิ๊กบิ๊กไปจนถึงเบื้องบนสุดอย่าเอาท่านประธานมาพูดแบบนี้นะคะแต่คุณก็ลองใช้ดูบ้างสิเผื่อผู้บริหารจะเอ็นดูปิ่นงามเริ่มมีน้ำโหเพราะเอาท่านประธานมาพูดในบทสนทนาด้วย <laughs> ชอเลาะบ่อยๆเขาเถอะยายงามท่านมีเมียทั้งนั้นแหละแล้วแม่แต่ละคนไม่อยากจะพูดพ่อยังต้องเกรงใจระวังจะถูกเพ่งเล็งและไม่ทันจะได้ขึ้นเป็นเชฟนะจะได้ตกงานซะก่อนขอบคุณที่สอนนะคะ ปิ่นงามพูดจบก็เอี้ยวตัวจะเดินเข้าครัวแต่คิดได้อย่างหนึ่งจึงหันกลับมาพูดอีก อ้อฉันว่าคุณพีชลองฉอล้อดูก็น่าจะดีนะคะมันทำให้ดูน่ารักเผื่อตำแหน่งผู้ช่วยที่อยู่มาเป็นปีจะขยับขึ้นไม่งั้นฉันจะแซงไม่รู้ด้วย สิ้นคำปิ่นงามก็เดินเข้าไปทันทีทำเอาพิชยาถึงกับชักสีหน้าถลึงตาด้วยความโมโหแต่กรีดกราดไม่ได้ เดี๋ยวนี้มันต่อปากต่อคำเข้ามาใหม่ๆนี่เหนียมอายเหลือเกิน ดาริสาเสริมขึ้นใช่พอได้ทำโน่นทำนี่ผู้ใหญ่รู้จักแล้วก็เก่งเชียว แบบนี้ตำแหน่งขึ้นเร็วนะพีทคนชอบพูดจาประจบประแจงเอาใจเจ้านายนะตำแหน่งนะอยู่ที่ปลายปากกานะจะบอกให้พวกเราสามคนซะอีกย่ำอยู่กับที่ เกลียดจังวันนี้โดนเชฟดุเขาให้อีกฉันจะไม่แพ้เด็กใหม่หรอก พิชยาบอกอย่างมาดมั่นแล้ววันนี้สร้างความไม่พอใจให้กับเธอทว่ากลับกลายเป็นว่าปิ่นงามมีศัตรูในที่ทำงานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ยิ่งหัวเดียวกระเทียมลีบก็ยิ่งไปกันใหญ่แต่ปิ่นงามก็อยู่รอดมาได้ตั้งแต่เริ่มต้นทำงานเพราะใช้คติที่ว่าเฉยให้เป็นเย็นให้ได้คนประเภทกลัวคนอื่นได้ดีกว่าตัวเองคงมีอยู่ทุกองค์กรหากปิ่นงามทนที่นี่ไม่ได้ก็ทนอยู่ที่อื่นไม่ได้เช่นกันแล้วจะพานทำให้คนที่ฝากฝังเข้ามาให้เธอทำงานจะผิดหวังเสียเปล่าๆต่อมาในช่วงเย็นของวันเดียวกันเป็นเวลาเลิกงานพนักงานโรงแรมมีหอพักที่ทางโรงแรมจัดเอาไว้ให้แต่บางส่วนที่มีบ้านเป็นของตัวเองหรือมีบ้านเช่าก็กลับบ้านใครมันรวมถึงปิ่นงามด้วยเธอมีรถมอเตอร์ไซค์ไว้ขับไปกลับโรงแรมและบ้านทว่าเป็นบ้านเช่าเท่านั้นบ้านหลังนี้เป็นแบบหลังชั้นเดียวหลังเล็กๆหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำและหนึ่งห้องนั่งเล่นปิ่นงามใช้ชีวิตอยู่คนเดียวโดยไร้ซึ่งพ่อแม่หรือญาติพี่น้องตั้งแต่เล็กจนโตทำงานหาเงินเรียนหนังสือจนจบปริญญาทำทุกอย่างด้วยตัวเองจนชินถามว่ากลัวการอยู่คนเดียวไหมกลัวเสมอแต่ทำอย่างไรได้ในเมื่อตัวคนเดียวแต่โลกของเธอก็เปลี่ยนไปเมื่อมีผู้ใหญ่ใจดียื่นมือเข้ามาช่วยเหลือให้โลกของเธอสดใสขึ้นแล้วเธอก็ไม่เหงาอีกต่อไป เฮ้ย มาถึงปิ่นงามก็ถอนหายใจและทิ้งตัวลงบนโซฟานึกถึงเรื่องที่ถูกเหน็บแนมวันนี้แล้วรู้สึกว่าการทำงานคงไม่สงบสุขอีกต่อไปยิ่งเข้าใกล้ผู้บริหารมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้คนหมั่นไส้มากขึ้นแม้จะบริสุทธิ์ใจในการทำงานแต่ก็ทำให้สร้างศัตรูแล้วเธอจะอยู่ได้นานแค่ไหนแล้วต้องเลือกฝั่งหรือเปล่าเนี่ย แค่นี้จะมายอมแพ้เหรองามไม่น่ะเธอไม่เคยยอมแพ้เธอไม่แพ้มานานแล้ว เธอบอกกับตัวเองอย่างมั่นใจทว่าอยู่ๆเสียงข้อความไลน์ก็ดังขึ้นทำให้เธอรีบเปิดดู วันนี้เป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหม ข้อความที่ถูกส่งมาทำให้เธอยิ้มออกมาได้ เหนื่อยนิดหน่อยค่ะ แล้วตอนนี้กลับถึงบ้านหรือยัง ถึงแล้วค่ะ ถ้าถึงแล้วก็ปิดบ้านดีๆค่ำแล้วไม่ต้องออกมานะ ค่ะ อยากไปกินข้าวด้วยแต่ช่วงนี้ทำอะไรไม่สะดวกเลย ไม่เป็นไรค่ะงามเข้าใจ ไม่กวนแล้วนะเดี๋ยวไลน์มาใหม่ ค่ะเธอพิมพ์ข้อความกลับไปจนกระทั่งหลายวิข้อความสุดท้ายก็ส่งกลับมา คิดถึง จากนั้นข้อความก็ไม่ถูกส่งมาอีกเลยทว่ามันกลับทำให้เธอยิ้มแก้มปริเครียดเครียดอยู่ก็หายเครียดเชียว บ้านะงามคำธรรมดา เธอเตือนตัวเองว่าไม่ให้หลงไปกับคำพูดแสนธรรมดานี้ใครๆก็พูดได้คนไม่เห็นหน้าไม่ได้คุยกันย่อมคิดถึงกันเป็นเรื่องธรรมดาเธอคิดก่อนจะตัดสินใจเดินไปสำรวจประตูหน้าต่างเพื่อล็อกให้เรียบร้อยแต่แล้วก็ต้องชะงักกับรถแปลกตาคันหนึ่งที่จอดอยู่หน้าบ้านกระจกไม่ได้เปิดแต่มีคนมองเข้ามาทำให้เธอตกใจมากและรีบปิดม่านทันที ใครอะเข้ามาบ้านอื่นมั้ง เธอปลอบใจตัวเองก่อนจะรีบเข้าห้องนอนส่วนรถคันนั้นก็รีบบึ่งออกไปทันทีเพราะถูกจับได้เสียแล้วขณะที่ปิ่นงามก็ปิดบ้านปิดช่องให้เรียบร้อยเพราะยิ่งค่ำก็ยิ่งน่ากลัวแม้รอบๆจะเต็มไปด้วยความพลุกพล่านไม่ได้เปลี่ยวแต่อย่างใดก็ตามแต่เธออยู่คนเดียวมันก็น่ากลัวอยู่ดีในช่วงเวลาเดียวกันนั้นณบ้านเหมราชแสนลักษณ์และผู้บริหารทั้งหมดยังคงคร่ำเคร่งกับงานที่นำกลับมาตรวจถึงบ้านเพราะเป็นช่วงสิ้นเดือนแต่ละคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปทว่าคนที่น่าจะสอบพิรุธคงหนีไม่พ้นอัสดา เทวดาของพ่อเทวดาของพ่อ ระหว่างที่ตรวจงานอยู่ๆเสียงฮัมเพลงกวนๆก็ดังขึ้นจากปากของเจ้าคนที่กวนประสาทเก่งที่สุดทำเอาแสนลักษณ์ถึงกับเหลือบมองนิดหน่อย ลูกเทวดาลูกหักลูกแพง ยังมันยังไม่เลิกแสนลักษณ์คิด บรรทมสำราญแท้โอ้ย ยังร้องไม่ทันจบก้อนกระดาษก็พุ่งใส่หน้าผากแล้วกระเด็นตกพื้น ป๋าอะไร คเชนถึงกับหันมามองอย่างเอาเรื่อง อยู่กรุงเทพมึงกวนตีนพ่อตามึงแบบนี้หรือเปล่า แสนลักษณ์ว่าให้ด้วยน้ำเสียงเรียบและก้มหน้าลงอ่านเอกสารต่อ ประจำคเชนตอบอย่างหน้าตาเฉย ยังจะมีหน้ามายอมรับอีก แสนลักษณ์ตอบกลับ แล้วขว้างเขาทำไมเนี่ย มึงร้องเพลงทำไม อารมณ์ดี ว่าแล้วคเชนก็เหลือบมองอัสดาโนนน่ะ เสียสมาธิกำลังตรวจรายรับรายจ่ายของบ้านเราบัตรเครดิตต่างๆว่าแล้วแสนลักษณ์ก็เหลือบมองลูกคนเล็กไปอีก แต่นั่นล่ะทำให้เจ้าตัวร้อนๆหนาวๆเลิกลัก ใครใช้เปลืองที่สุดครับ เขตแดนแทรกขึ้นแต่คเชนก็สวนกลับทันควัน พ่อไง ไอ้เชน ครับ ก็จริงอ่ะ ก็จ่ายพวกมึงไง จะไม่ให้เปลืองได้ยังไง ลดรายจ่ายด้วยการปลดตำแหน่งผู้บริหารก็ได้นะ โอ้แบบนั้นไม่ได้สิครับ คเชนรีบทวงขึ้นทันทีเชียว ถามจริงๆพี่เชน มาทำอะไรเนี่ย อัสดาก็อดสงสัยไม่ได้อีกครั้ง ดูท่าคราวนี้จะมานานด้วย มีงานไง มีแขกผู้หลักผู้ใหญ่มาดูงานที่จังหวัดเรา มาพักโรงแรมเรา แถมยังเลี้ยงต้อนรับอีก เดี๋ยวป๋าจะเหนื่อย เลยมาช่วย จริงเหรอครับพ่อ อัสดาหันมาถามพ่อเลี้ยงทันที ซึ่งพ่อเลี้ยงยังรับมุกไม่ทัน ไม่รู้เลยว่าคเชนจะบอกแบบนี้ จริงเหรอวะไอเชน อ้าวพ่อทำไมไม่รับมุกวะ ต้องรับเหรอวะ รับสิ มีแขกผู้ใหญ่มาพรุ่งนี้ ที่เราเลี้ยงต้อนรับพรุ่งนี้น่ะ แสนลักตอบเพื่อรับมุกคเชน แม้ตบมุกกันไม่เนียนเลยนะครับ อัสดาว่าให้และยิ้มนิดๆ พ่อนะพ่อ มีงาน มึงไม่ดูตารางเหรอคเชนก็เถียงอีก ดูสิ ผมคุมอีเวนต์อยู่ไง ไอ้ที่ถามว่าจริงเหรอเนี่ย หมายถึงพี่มาช่วยจริง ๆ หรือว่ามาป่วน ที่กรุงเทพไม่มีงานทำเหรอ ไอโอ๊ตมึงเห็นพี่เป็นคนยังไงคเชนถามอัสดา ทว่าน้องกลับมองหน้าแสนลัก แต่แสนลักกลับยักคิ้วและยิ้มกริ่มแทนคำตอบ ดูยิ้มเข้า ตอบดีๆนะป๋า ถ้าพ่อไม่เอาตีนเกี่ยวมึงเอาไว้ มึงก็พุ่ง มึงเป็นคนแบบนั้นแหละไอเชน เอานี่ด่าผมเหรอ นี่เรียกว่าด่าเหรอ ด่าสิ หาว่าผมเลือดร้อนเหรอ เปล่า มึงเหมือนโดนน้ำมนต์สาดอะดิ้นเชียว ป๋า มีแต่คนรังแก มึงด้วยไอโอ๊ตไม่คิดดีกับพี่มึงเลย นี่ตั้งใจมาช่วยงานเลยนะ ผู้ใหญ่ที่มาพ่อตาก็รู้จัก ป๋าก็พูดเศร้าๆหรอก แต่สายตานี่เจ้าเล่ห์เพทุบายเหลือเกิน สายตาพี่นี่ไม่เจ้าเล่ห์เท่าไหร่หรอกพี่เชน คิดว่ากูไม่รู้จักไส้พุงมึงเหรอพี่เชน แล้วมึงคิดว่าพี่จะมาด้วยเรื่องอะไรไอโอ๊ตมึงร้อนตัวเหรอ มึงร้อนตัวเหรอ เปล่า แนะมึงอย่ามาเสียงสูง พี่เชน มันมาทำไมครับพ่อ เมื่อถามพี่แล้วมันไม่ตอบก็ถามพ่อเลี้ยงนี่แหละ ก็มีงานพรุ่งนี้ไง แขกผู้ใหญ่เจ้าสัวก็รู้จัก พี่เราก็บอกแล้วนี่ไหนจะแขกผู้ใหญ่ทางเสี่ยต้นด้วย ลูกเขยก็เลยตามมา take care ถึงที่นี่ แทนเจ้าสัวเพื่อ connection ที่ดีในอนาคต แสนลักบอกอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็เชื่อได้ แต่เรื่องจริงน่ะมันมีมากกว่านั้นต่างหาก เชื่อหรือยังไอ้น้อง ได้ทีไอ้คนพี่ก็ยิ้มร่าเชียว เชื่อก็ได้ครับ แล้วมีอะไรเนี่ย ดูร้อนตัว กลัวอะไรไอ้ตัวแสบ มึงมีอะไร พี่เชนมาทีไรมีเรื่องทุกทีอ่ะ มึงพูดเหมือนพี่เป็นตัวซวยอ่ะ เปล่า มันเหมือนมีเรื่องแล้วพี่ก็รีบมา เหมือนตอนไอ้อ้วนมันได้พี่เกดเป็นเมียใหม่ๆ รีบบินด่วนเลยอ่ะ พี่ไม่ได้บินด่วนเว้ย นี่สิ้นเดือนด้วย เงินเดือนออกมารับค่าแรงพิเศษ แกนี่ก็ร้อนตัวไปใหญ่ ถูกเรียกมาถามรายจ่ายนิดเดียวทำเป็นกลัวเกินเหตุ กินปูนร้อนท้องตั้งแต่เช้ายันเย็น พอพูดถึงรายจ่ายปุ๊บ แสนลักก็ยิ้มและปิดแฟ้มที่กำลังอ่านทันที มันคือแฟ้มแสดงรายจ่ายการเงิน รู้อยู่แล้วว่าจ่ายอะไรไป เพียงแต่ไม่อยากถามให้มากความ ตามสืบเองน่าจะสนุกกว่า หวังว่าคงจะไม่มีอะไรให้ตกใจเล่นๆหรอกนะ แสนลักคิด ระยะนี้ มีแต่เรื่องเงินที่น่าเป็นห่วง นอกนั้นไม่น่าจะมีอะไร ใช่ไหม แสนลักถามกับทุกคนคเชนไม่น่าจะเกี่ยวสักเท่าไหร่หรอก ไม่มีอะไรน่ากังวลครับ นอกจากงานพรุ่งนี้ แต่เราเตรียมงานเรียบร้อยแล้ว ว่าแต่เสี่ยต้นจะมาร่วมด้วยใช่ไหมครับ เขตแดนเป็นคนตอบ คิดว่าน่าจะมา connection ของเขากับของฉัน ก็คงจะมาต้อนรับด้วยตัวเองแหละ โรงแรมของเราช่วงนี้มีพนักงานใหม่หรือเปล่า ก็มีวนๆเวียนๆเข้าออกตลอดครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตำแหน่งแม่บ้าน ล้างจาน อ๋อผู้ช่วยเชฟครับ มีปิ่นงามคนหนึ่งเท่านั้นอ่ะ เขตแดนเป็นคนตอบเสียงเรียบ แล้วในออฟฟิศล่ะ ไม่มีครับ แสนลักรับคำแบบส่งๆไป และไม่ได้มองหน้าใครเป็นพิเศษ แต่สุดท้ายก็อดไม่ได้ ที่จะปลายตามองอัษฎาลูกรักที่เอาแต่ก้มหน้า จากนั้นแสนลักก็ยิ้มมุมปากนิดหน่อย น่ารักดีนะ เด็กคนนี้ตั้งแต่วันแรกที่รู้จัก อ่อนน้อมถ่อมตน ขยันขันแข็ง เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ปฏิบัติตามคำสั่งหัวหน้าได้อย่างเคร่งครัด แสนลักออกปากชม เหมือนจะเจาะจงไปที่ปิ่นงาม แม้จะไม่ได้เอ่ยชื่อก็ตาม นั่นก็ทำให้ทุกคนสงสัย ยกเว้นอัษฎาที่ดูรู้ว่าพูดถึงใคร พ่อพูดถึงใครครับ เด็กคนนี้ เขตแดนแกล้งถามย้ำ ปิ่นงามน่ะ น่ารักดี แสนลักตอบและปลายตามมองคนบางคน พ่อนั่งบริหารอยู่บนห้องทำไมถึงได้รู้เยอะขนาดนั้นล่ะครับ ว่าปิ่นงามเป็นแบบนั้น เขตแดนเป็นคนถามเช่นเดิม จริงๆแล้ว เราก็ไม่ควรยุ่งวุ่นวายกับเด็กๆข้างล่างหรอก เพียงแต่ว่าเชฟมาร์คส่งมาให้เห็นหน้า นั่นจึงสำคัญ สำคัญยังไงครับ คเชนแทรกถามขึ้น เป็นเด็กใหม่ แต่ได้รับความไว้วางใจ ให้มาเผชิญหน้ากับผู้บริหารระดับสูงขนาดนี้ เราก็ต้องรู้จักกันหน่อยสิ จริงไหม ในขณะที่ผู้ช่วยอีก3คน เราแทบจะไม่รู้จักชื่อ3คนนั้นไม่ได้ถูกเสนอขึ้นมา ก็แสดงว่าคนนี้ต้องไม่ธรรมดา หรือว่าเชฟน่าจะเอ็นดูเป็นพิเศษ อันนี้พ่อก็พูดถูก เชฟคงเอ็นดูเด็กใหม่นะครับ รวมถึงพวกเราด้วยนะ เขตแดนให้ความเห็น อายุเท่าไหร่นะจำได้ไม่ชัด เท่าคุณวีครับ อัษฎาแทรกขึ้นด้วยความลืมตัว ทั้งที่นั่งฟังอยู่ตั้งนาน ก่อนจะได้สติแล้วก็อึกอักไปเสียอย่างนั้น คือเชฟเอ็นดูเด็กใหม่ หรือว่ามึงเอ็นดูกันแน่ไอโอ๊ต คเชนแทรกขึ้นทันที คือใครจะไม่เอ็นดู พ่อยังเอ็นดูเลยใช่ไหมครับ ก็น่ารัก เอ็นดูเฉยๆ ไม่มีอะไรพิเศษไปมากกว่านั้น อย่ามาหาประเด็นให้บ้านแตก เดี๋ยววันหลังคงจะได้เชิญคุณมาร์คมาคุยเป็นการส่วนตัวสักหน่อย ทำไมเหรอครับ คเชนถามอีก เรื่องปากท้อง เรื่องสำคัญ และอันตรายพอๆกัน ผมไม่เข้าใจที่พ่อพูด อันตรายคือยังไงครับ บอกหน่อยสิครับ เผื่อเราเข้าใจตรงกัน เขตแดนให้ความเห็นอีกครั้งเพราะสิ่งที่แสนลักพูดคเชนรู้ดีอยู่แล้ว ทำไมเราถึงมีบอดี้การ์ดฉะนั้นคำตอบก็ไม่ต่างกันไม่อย่างนั้นเชฟมาร์คจะเป็นคนเดียวที่เราไว้ใจอย่างนั้นเหรอแต่เขาไว้ใจใครเราก็ไว้ใจด้วยเท่านั้นเองเข้าใจแล้วครับ ผู้บริหารเราน่ะ 80% ไม่ธรรมดาสักคนเคยมีปัญหากับเราผู้มีอิทธิพลด้วยกันทั้งนั้นทั้งดีและก็ไม่ดีและในโรงแรมเราเชื่อเหรอว่าพนักงานของเราจะจงรักภักดีต่อเราทั้งหมดเราจึงต้องคอยดูแลให้ครอบคลุมทั้งหมดไง ใช่ครับเข้าใจแล้วพ่ออ่านขาดมากเลยบางทีเราก็คิดไม่ถึงนะเนี่ยว่าพ่อจะคิดอะไรที่ลึกซึ้งขนาดเนี้ย พวกแก3คนควรจะคิดให้มากกว่าฉันอีก step นะควรเก่งกว่าด้วยซ้ำจริงๆมันก็ต้องเก่งกว่าต้องก้าวเร็วกว่าเจ้านาย1ก้าวคิดได้ไกลกว่า เหมือนโดนด่าทางอ้อมยังไงก็ไม่รู้คเชนเอ่ยขึ้นและยิ้มแห้ง ไม่ได้บอกว่าไม่เก่งแล้วก็ไม่ได้บอกว่าโง่ซะหน่อย แล้วในนี้มีใครที่คิดว่าเร็วกว่าพ่อ1 step ไหมชงมาได้เลยครับคเชนพร้อมจะอ้าแขนรับเต็มที่เสียนะเนี่ยไม่มีอ่ะไม่งั้นฉันจะมานั่งทำงานอยู่ทุกวันทำไม จริงๆแล้วก็เก่งทั้ง3คนนั่นแหละเพียงแต่แสนรักไม่อยากชมให้เหลิงโอ้ยก็เรายังเด็กอีกอย่างพ่อก็ยังไม่ได้แก่จะรีบเกษียณทำไมครับ อัสดาเถียงขึ้นทันทีเชียว เกินเด็กแล้วพวกมึงอ่ะเอาละตรวจงานเสร็จก็ไปกินข้าวหรือถ้าใครอยากจะแยกไปกินกับเมียก็ตามสบาย ประโยคสุดท้ายแสนรักมองหน้าเขตแดนเป็นหลักเพราะนั่งอยู่นี่ก็เขตแดนคนเดียวเลย กินด้วยกันนี่แหละครับพี่เกดก็ดูเด็กๆอยู่เนี่ย เสร็จหรือยังเนี่ยเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วก็แยกย้ายไปอาบน้ำไปแล้วมาเจอกันที่นี่แต่ไอเชนอยู่ก่อนแสนลักสั่งอีกครั้งซึ่งทุกคนก็ไม่ได้มีข้อโต้แย้งแต่อย่างใดจากนั้นจึงได้แยกย้ายบ้านใครมันเหลือไว้แต่คเชนขณะเดียวกันแสนลักก็ออกมายืนอยู่หน้าบ้านกอดอกมองบรรยากาศภายในรีสอร์ทเหมือนอย่างเคย มีอะไรครับคเชนถามเสียงเครียดแสนลักจึงหันกลับไปมองด้วยสายตานิ่งๆ ไม่รู้เหมือนกันมีอะไรกวนใจนิดหน่อยบอกไม่ถูกว่ามันคืออะไร ดูเหมือนว่าพ่อจะนึกเป็นห่วงไอโอ๊ตเหรอครับมันไม่ใช่ความห่วงแค่สงสัยกังวล ไม่อยากเชื่อเซนส์ตัวเองแต่เซนส์มันก็แม่นชิบเป่งเลย เป็นเซนส์ที่ระบุไม่ได้ด้วยสิว่ามีอะไรหวังว่าจะไม่แย่นะครับ ไม่รู้เหมือนกันเป็นห่วง สิ้นคำแสนลักก็มองหน้าคเชนด้วยแววตาเครียด พ่อไอโอโตเป็นผู้ใหญ่มากเกินพอที่จะห่วงมันก็เก่งไม่ได้เป็นรองใครพ่อก็รู้ นานๆทีจะเห็นคเชนเอ่ยปากชมน้องๆแสนลักคิด แกจะอยู่กี่วัน ก็จนกว่างานเลี้ยงต้อนรับงานประชุมจะเสร็จนะครับสักอาทิตย์ทำไมเหรอครับขาดผมแล้วคิดอะไรไม่ออกเหรอ นี่ใครเนี่ยแสนลักเหมราชแม้ไม่ค่อยชมตัวเองเท่าไหร่แต่ขาดมือเท้าไม่ได้เชื่อผมเถอะ ระหว่างนี้ก็สอดส่องดูน้องๆของเราด้วยก็แล้วกันพ่อกลัวมันจะติดการพนัน พ่อก็เห็นบิลแล้วว่ามันไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ความเคลื่อนไหวของเงินผิดปกติ ฉันแค่ไม่พูด โอเคครับ แยกย้ายไป เดี๋ยวค่อยมาเจอกันตอนมื้อค่ำครับ ไปอาบน้ำได้แล้วครับ ไม่ต้องเครียดขนาดนั้น เดี๋ยวผมหงอก สิ้นคำคเชนก็เดินจากไป ทิ้งให้แสนลักยืนยิ้มอยู่เพียงลำพังทว่าสายตาอดที่จะเหลือบมองไปยังบ้านพักของอัสดาที่อยู่ห่างไปลิบๆไม่ได้ แค่เห็นตัวบ้านเท่านั้นไม่ได้เห็นส่วนอื่นทำไมแสนลักจึงรู้สึกเป็นกังวลนะ ต่อมาในเช้าของวันใหม่ โรงแรมเหมราชคึกคักตั้งแต่เช้า แต่ละฝ่ายก็ต่างเตรียมต้อนรับ ทั้งฝ่ายสถานที่ ฝ่ายจัดเลี้ยง เจ้าหน้าที่ทุกคนคุ้นเคยและช่ำชองในการทำงานเป็นอย่างดี แต่พนักงานใหม่อย่างปิ่นงามนี้สิที่ประหม่าเพราะต้องนำขนมขึ้นเสิร์ฟ เช้าวันนี้เธอจึงต้องคร่ำเคร่งเอาจริงเอาจังในทุกขั้นตอน แต่ก็นะ เมื่อวานก่อสงครามให้คนอื่นเขาหมั่นไส้แล้วนี่ วันนี้ก็อาจจะต้องระวังนิดหนึ่ง เพราะในขณะที่ปิ่นงามทำขนม ผู้ช่วยเชฟอีกคนก็ทำอาหาร ส่วนหัวหน้าอย่างเชฟมาร์คก็ถูกเรียกขึ้นไปพบท่านประธาน เปรมนัสเลขาหน้าห้อง ยังคงทำหน้าที่เคาะประตูให้กับผู้มาขอพบเจ้านาย เชฟมาร์คมาขอพบครับท่าน เปรมนัสเปิดเข้ามาพร้อมกับยืนพูดอยู่ตรงประตูเลย เชิญ เมื่อแสนลักอนุญาตแล้ว เปรมนัสจึงเปิดประตูให้กว้างขึ้น เพื่อให้เชฟมาร์คเข้ามา อรุณสวัสดิ์ครับท่าน เชฟเชิญนั่งครับ แสนลักเงยหน้าขึ้นมองทันที ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับท่าน ว่าแต่มาเช้ามาก มาดูความเรียบร้อยนะผมได้คุยกับทุกฝ่ายหมดแล้ว เหลือแต่คุณ ครับ ตอนนี้เด็กๆกำลังเตรียมครับ พ่อเลี้ยงมีอะไรจะเสนอหรือเปล่าครับ ดูแลทุกขั้นตอนด้วยนะเชฟ มีผู้หลักผู้ใหญ่สำคัญเยอะ ครับพ่อเลี้ยง เรื่องอาหารไม่ต้องห่วง เพราะว่าเราจัดอาหาร4ภาค รวมถึงมังสวิรัติเจ ผมเห็นรายการอาหารแล้ว ผมไม่ได้กังวลเรื่องนั้น พ่อเลี้ยงกังวลเรื่องอะไรครับ เชฟมาร์คถามขึ้น แสนลักจึงมองหน้าเปรมนัสเพื่อเป็นอันรู้กันว่ามีความหวาดหวั่นอยู่ แล้วจึงหันมาเอ่ยกับเชฟ ไม่รู้เหมือนกัน มีหลายเรื่อง ดูกับเด็กๆทุกขั้นตอนนะมาร์ค ผมห่วงเรื่องความปลอดภัยจากอาหาร ส่วนความปลอดภัยจากอื่นๆ แขกผู้ใหญ่ทุกคนก็น่าจะมีผู้ติดตามที่ฝีมือดีอยู่แล้ว แสนลักพูดแบบนี้ทำให้เชฟไม่สบายใจเช่นกัน พ่อเลี้ยง ผมรู้ครับว่าคิดอะไรอยู่ แขกทุกคนก็แค่นักธุรกิจ ผู้ประกอบการแล้วก็นักการเมืองทั่วๆไปครับ ผมมี connection ตัวใหญ่มาร่วมด้วย และเป็นแขกของพี่ต้น ไม่ใช่สายขาว ไม่ใช่สายดำ คุณเข้าใจไหม ครับ ผมเข้าใจแล้ว จะดูแลทุกขั้นตอนครับ เปรมให้บอดี้การ์ดรออยู่ใกล้ๆโซนอาหารและเครื่องดื่มด้วย ครับพ่อเลี้ยง แต่ผมว่าพ่อเลี้ยงอาจจะกังวลมากเกินไปหรือเปล่า ใช่ ช่วงนี้กังวลไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เพราะกังวลและกันไว้ก่อนพ่อเลี้ยงจึงได้อยู่รอดมาจนถึงวันนี้ไงครับเชฟ เปรมนัสแทรกขึ้น ผมรู้ครับ ผมจะไม่ทำให้พ่อเลี้ยงเป็นห่วง ว่าแต่จะลงไปต้อนรับด้วยตัวเองไหมครับ งานนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับผม แค่เป็นเจ้าของสถานที่ แต่ก็อาจจะลงไปทักทายผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงใกล้ประชุม ช่วงจะเปิดงานนะโอเคครับ เปรมลงไปพร้อมกับเชฟ และเตรียมการ์ดจำนวนคนเอาไว้ให้พอกับการคุ้มกัน แสนลักษณ์พูดเหมือนมีความหวาดระแวงพอสมควร ครับพ่อเลี้ยง ขณะที่ทั้งสามกำลังคุยกันอยู่นั้น เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น และไม่ทันจะได้อนุญาต ประตูก็ถูกเปิดเข้ามา มีอะไรเชน แสนลักษณ์ถามเสียงเรียบขึ้น ใกล้จะได้เวลาแล้วครับ น่าจะเริ่มทยอยกันมาแล้วพ่อเลี้ยงจะลงไปไหมครับ ไม่อะเชฟกับเปรมลงไปก่อนไป จะคุยกับเชนสักหน่อย ครับ เปรมนัสและเชฟมาร์ครับคำพร้อมกัน จากนั้นจึงได้ออกไป มีอะไรเชน ทำไมไม่รอรับแขกของตัวเอง เปล่ามีอะไรครับ ผมแค่แวะขึ้นมาหาพ่อก่อน แล้วไอโอ๊ตกับไอเขตล่ะ ก็ทำหน้าที่ของตัวเอง น่าจะยังอยู่ในห้องทำงาน มีอะไร ฝากดูงานด้านล่างด้วยนะเชน เดี๋ยวเฮียต้นก็มา แสนลักษณ์พูดเหมือนมีเลสไนก่อนจะเหลือบมองตาคเชนเป็นอันรู้กันอีกแล้วล่ะ เส้นดีเกินไปก็ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวจะพานเครียดไปหมด ถ้าเซนไม่ดี ป่านนี้เป็นลูกเขยของไร่ข้างๆแล้วล่ะ <laughs> ผมจำได้ ทุกวันนี้พ่อก็ยังโดนเหล่ๆอยู่เหมือนเดิมอ่ะ ต่อให้มีเมียมีลูกแล้วก็เถอะ ทำใจ เกิดมาหล่อ เสือกรวยแล้วด้วย จ้ะ คเชนได้แต่ตอบสั้นๆ และยิ้มกริ่มเท่านั้น ฝากบอกสองหนุ่มด้วยกันละกัน ดูแลทุกอย่างให้เรียบร้อย ครับพ่อเลี้ยง ผมมาเท่านี้แหละ จะลงไปดูงานทั้งหมดเลย ไปเถอะ แสนลักษณ์อนุญาตคเชนจึงได้ก้มศีรษะเล็กน้อยแล้วจึงได้ออกไป เพื่อให้แสนลักษณ์ได้อยู่ลำพัง จะได้เซ็นงานที่กองเต็มโต๊ะ หน้าที่ลงไปต้อนรับ ไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าของโรงแรม หากแต่เป็นเจ้าภาพของงานประชุมต่างหากแสนลักษณ์ก็แค่ให้ใช้สถานที่ และอย่างมากที่สุด คือในฐานะผู้ใหญ่ต้องลงไปสักนิด แต่ไม่ใช่ตอนนี้ และเพราะต้องเตรียมต้อนรับนายผู้ใหญ่มาร่วม โดยมีโรงแรมเป็นศูนย์กลางทั้งหมด ตามตารางคือต้อนรับทุกคนเข้าห้องพัก กินมื้อเที่ยง แล้วจึงสัมมนาในช่วงบ่ายเพื่อกล่าวต้อนรับ ทางเข้าถูกจัดวางด้วยพรมสีแดงอย่างสมเกียรติ ทั้งของผู้ใหญ่และผู้ติดตาม พนักงานโรงแรม และเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าภาพก็ต่างมารอต้อนรับก่อนแล้ว ขณะที่แขกยังไม่มา คนสำคัญและทรงอิทธิพลคนหนึ่งของจังหวัดก็มาถึงก่อนเลย โดยมีรถตู้สีดำกระจกทึบมาจอด บอดี้การ์ดของแสนลักษณ์ก็วิ่งมาเปิดให้ สวัสดีครับเสี่ย บอดี้การ์ดกล่าวทักทายพร้อมกับยกมือไหว้ ชายที่มีอายุบุคลิกสง่างาม หน้าเกรงขามและไว้หนวด สวัสดี สบายดีกันนะ เขากล่าวทักทายและรับไหว้ทว่าสายตากวาดมองไปตามล็อบบี้ สบายดีครับพ่อเลี้ยงยังไม่ลงมาครับ มีแต่ผู้บริหาร อ้าว ไม่รู้เหรอว่าพี่มันมาด้วย <laughs> น่าจะทราบครับ บอดี้การ์ดหัวเราะเล็กน้อย ก่อนจะผายมือเชิญให้เสี่ยต้นเข้าไปด้านใน โดยมีผู้ติดตามประกบ แน่นอนว่าทุกคนรู้ว่าเขาคือใคร และต่างก้มหน้าเล็กน้อยเมื่อเดินผ่าน นั่งรอก่อนนะครับเสี่ย เดี๋ยวพ่อเลี้ยงก็คงจะลงมา เออ ปล่อยเข้าไปเถอะ ตัวพ่อเขาไม่ลงมาเองหรอก เสี่ยต้นแซวและยิ้มอย่างเข้าใจ จากนั้นรถตู้แต่ละคันก็แล่นมาจอดตามด้วยแขกเหรื่อที่มาร่วมประชุมอุตสาหกรรมทว่าเสี่ยต้นยังคงนั่งเช่นเคย เพราะไม่ใช่หน้าที่ที่ต้องไปต้อนรับ เขาไม่ใช่ตัวเล็กตัวน้อย ที่ต้องคอยก้มหัวให้ใคร ไม่แปลกใจถ้าแสนลักจะไม่ลงมาทว่าคนที่ลงมาก่อนเลยคือเขตแดนคเชนตามลำดับ แต่ทั้งคู่กลับมาสวัสดีเสี่ยต้นก่อนเป็นอันดับแรกเสียอย่างนั้น สวัสดีครับเฮียต้น ทั้งสองหนุ่มทักทายอย่างสนิท ไม่สนิทจริงก็ไม่กล้าเรียกเฮีย ส่วนใหญ่แล้วเรียกเสี่ยกันมากกว่า อ้าว เจ้าสัวลือมาด้วยเหรอเนี่ย ครับ คนรู้จักของพ่อตาน่ะ ผมก็เลยมาดูด้วย น่าเบื่อ เฮียไม่ชอบคนเยอะ Connection ที่ดีครับเฮีย คเชนตอบก่อนจะมองไปยังแขกที่พากันขนกระเป๋ามารับกุญแจกับพนักงาน จังหวะเดียวกันนั้น ผู้ติดตามกลุ่มของเลขา ผู้ช่วย หรือเจ้านายสาวๆก็ทยอยกันมา เรียกได้ว่าบางคนสวยเฉี่ยวมาเลย หนุ่มๆก็ตามนิสัยแหละ หันไปมองเป็นเรื่องปกติทว่าหญิงสาวคนสวยนั้นกลับมองตรงไปยังด้านหลังของพวกเขา สีหน้าของเธอเรียกได้ว่าตะลึง นั่นทำให้คเชนระแวง คิดว่าอีป้อจะลงมาแน่ๆ เขาจึงหันมองตาม แต่เปล่า ลูกชายคนเล็กสุดหล่อของแสนรักต่างหากที่เดินลงมาพร้อมกับเลขาและผู้ติดตาม มันจะหล่อจนสาวตะลึงเลยเหรอวะ คเชนเอ่ยลอยๆ คนบ้านนี้เขาคัดแต่คนหล่อเข้ามานะ เสี่ยต้นแซวทว่าอัสดาแค่ก้มหน้าและยกมือไหว้เสี่ยต้นเท่านั้น ไม่ได้เข้ามาหาเสียทีเดียว เพราะเดินไปรับแขก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับทุกท่าน อัสดากล่าวเมื่อเดินมาถึงบรรดาแขกทั้งหลาย พนักงานโรงแรมนี้หล่อจังเลยนะคะเนี่ย เสียงของหญิงสาวคนหนึ่งเอ่ยขึ้น พร้อมกับยื่นหน้าไปกระซิบเจ้านายสาว ที่มองอัสดาไม่วางตา ก็แง่ล่ะ คนโสดก็ออร่าสว่างกว่าปกติ ทำไมไอ้โอ๊ตมันโดนมองมากกว่าปกติ คเชนอดถามไม่ได้ อ้าว ก็มันหล่อ อันนี้พี่ก็ต้องยอมรับ เขตแดนแทรกขึ้น ยิ่งทำงานในห้องแอร์แทบไม่โดนแดดขาวจั๊วะแบบหนุ่มเหนือเลย เสี่ยต้นแทรกขึ้นอีกคน อย่าให้หนุ่มเหนือบนห้องใหญ่นั้นลงมาก็แล้วกัน คนนั้นแย่งซีนได้โหดมาก เฮียโทรไปดักมันดีกว่า ว่าแล้วเฮียต้นก็รีบโทรหาน้องรักทันที เสียงโทรศัพท์ของแสนรักดังขึ้น
ครับ จะโทรมาตามทำไมเนี่ย ไม่ลงไปตอนนี้ ก็ไม่ได้โทรตาม แค่จะบอกว่าเฮียมาแล้ว มึงไม่ต้องรีบ ปล่อยให้เด็กๆต้อนรับไป อ้าว แล้วโทรมาทำไมวะ ก็โทรมาบอกว่ามาแล้วไง แขกสวยๆเยอะมาก
ใจก็จะโทรขึ้นมาห้ามน้องไม่ให้ลงมา แต่โดนหยอดเสียได้
แล้วเผื่อมึงอยากลงมาอ่อย นี่เจ้าโอ๊ตกำลังแย่งซีนเลย <laughs> คนโสดก็งี้แหละ ไม่ลงมาเหรอวะพ่อเลี้ยง ไม่อะไม่อยากลงไปแย่งซีน พี่ก็รู้ว่าผมลงไปเนี่ย รังสีผมโหดนะ ไอ้แสน ไอ้ขี้โม้แค่นี้แหละ อย่าให้พี่เห็นว่ามึงลงมาก็แล้วกัน ปล่อยให้เด็กๆเขาเกิดไปเถอะครับ เมียผมสวยน่ารักกับไม่มีใครเกินนี้ พ่อคนรักลูกรักเมีย สุดๆนะแค่นี้เซ็นงานอยู่มาชวนอู้ทำไมเนี่ย เออ ไม่ชวนละ แค่นี้นะ เดี๋ยว นี่เฮียนั่งอยู่ตรงไหนเนี่ย หน้าล็อบบี้กับพวกลูกน้องมึงนี่แหละ ไอโอ๊ตนี่มันเสน่ห์แรงไม่หยอกพุ่งหาเป้าเชียว มันก็พุ่งได้แหละมันโสด ไออีกสองตัวลองพุ่งดูสิ <laughs> มึงด้วย ลูกค้าสาวๆเยอะ มึงอย่าลงมาเดินเพ่นพ่านเป็นอาขาด โอ้ยก็บอกแล้วว่าเซ็นงานเต็มโต๊ะเลย ต่อให้นายกมาเองผมก็ไม่ลงไปอ่ะ แค่นี้นะ เออ แค่นี้แหละ
ว่าแล้วเสี่ยต้นก็วางสายแล้วมองไปยังเบื้องหน้า ซึ่งยังคงมีแขกเหรื่อทยอยกันเข้ามาในโรงแรมมากมาย